อ่าพี่น้องท่านใดนะครับ ที่จะมาตกปลานะครับเรามีป้ายบอกทางให้แล้วนะครับ บ่อตกปลามิสเตอร์ซันฟาร์มนะครับ จาก
วันนี้นะครับ จะพามาดูภาพมุมสูง นะครับของบ่อตกปลามิสเตอร์ซันฟาร์ม อาหารและกาแฟสดนะครับ ตอนนี้เราใช้โดรนบินถ่ายภาพมุมสูงนะครับ ตรงนี้จะเป็นศูนย์อาหาร นะครับจะเป็นร้านอาหาร นั่งกินอาหารนะครับแล้วก็จะมีกาแฟสดนะครับ แล้วก็บ่อเพาะเลี้ยงพันธุ์ปลา และกุ้งก้ามกรามนะครับเพื่อนๆสงกรานต์เราคงจะได้กินกันนะครับกุ้งก้ามกราม นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นครัวแล้วก็ศูนย์อาหารของเรานะครับ หลังจากนี้เราจะพามาดูภาพด้านข้างริมถนน นะครับ จากบ่อที่หนึ่งบ่อที่สองนี้จะเป็นไซส์ปลาดุก ไซส์โลสองสามโลนะครับจะมีปลานิลปลาตะเพียนนะครับ บ่อที่สามนี่จะเป็นปลานิลไซส์โลนะครับ บ่อที่สี่บ่อใหญ่บ่อลึกบ่อนี้จะเป็นปลาไซส์ห้าโลสิบโลนะครับจะเป็นปลาสวายปลาบึกปลาช่อน ปลาในปลาตะเพียนปลานิลนะครับ ชอบบ่อไหนเลือกตกได้เลยนะครับ แถวนี้เราจะทำเป็นซุ้มสักสิบซุ้มนะครับสี่บ่อนี่ ให้ลูกค้าได้นั่ง ตกปลากันอย่างเพลินๆไม่ร้อนแดดนะครับ เส้นทางเข้ามานะครับจากถนน หลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งนะครับ ตรงข้ามกับพาโชคพัฒน์นะครับเข้ามา ระยะทางอยู่ที่ <coughs> สี่ร้อยเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนหลวงนะครับ เลยวัดธรรมลีลามานะครับ เข้ามาตรงนี้ นี่เข้ามาสี่ร้อยเมตรนะครับ เดินทางเข้ามาแล้ว เมื่อท่านเข้ามาถึง ซ้ายมือก็จะเจอป้ายนะครับ บ่อตกปลามิสเตอร์ซันฟาร์มครับผม